จะเป็นยังไงเมื่อเขาถูกบังคับให้ปล้นเพชรมูลค่า ห้าพัน ล้าน จากสถานที่ที่อันตรายที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง จอมโจรอัญมณี เริ่มแผนการปล้นหนังปี สองพันยี่สิบห้า ที่โคตรสนุกและโคตรมัน ต่างฝ่ายต่างเฉือนคมใส่กัน เรื่องราวจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมรับฟังการ หนังเริ่มต้นผู้จัดงานประมูลได้ต้อนรับแขกทุกคนเข้าสู่อาลีบาก โดยงานประมูลภาพวาดในครั้งนี้ ราชันออรักก็เป็นคนจัดขึ้นครับ งานศิลปะหายากถูกนำออกมาประมูลเป็นครั้งแรก คนที่เข้าร่วมประมูลต้องเป็นแขกรับเชิญพิเศษเท่านั้น ผู้บรรยายได้บอกว่าภาพนี้เป็นภาพโด่งดังเมดิซีน โดยกุสทับคิม ถูกวาดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ได้หายสาบสูญไปในสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนจะถูกค้นพบในอีก แปดสิบ ปีต่อมา และภาพนี้มันก็เป็นของราชันออรักตัดกลับไปด้านราชันในตอนนี้ก็กำลังคุยอยู่กับเมตาซึ่งเป็นนักบัญชีดาวดัง ราชันไม่พอใจที่ตัวของมันทำบัญชีข้อมูลต่างประเทศเขารั่วไปถึงหูตำรวจสากล เป็นเงินมูลค่ากว่า สองพัน ล้าน แถมเงินในบัญชีลูกค้าของมัน ห้า คนก็ถูกอายัด แน่นอนว่าการที่บัญชีโดนอายัดมันก็เหมือนกับว่าเงินเนี่ยได้หายไปแล้ว บักเมตาพยายามบอกว่ามันไม่รู้เรื่องนี้ และตัวของมันก็พร้อมทำงานให้คุณฟรีๆไปตลอดชีวิตราชันตอบกลับไปว่าความผิดพลาดของแกในครั้งนี้ มันทำให้ตัวเขาต้องเอางานที่ตัวของมันทุ่มเททั้งชีวิตออกมาประมูลครับ ราชันที่โกรธจัดก็ได้ซัดใส่หน้าของเมตาไม่ยั้งจนเลือดกบปาก แม้จะเจ็บมือแต่มันก็ได้ซัดไปใส่เมตาอีกยก ก่อนจะปิดจ็อบโดยการเอาผ้าขาวปิดหน้าของมันไว้ จนตัวของมันเสียชีวิตหลังจากจัดการเสร็จราชันก็ได้บอกว่ามันพยายามแทบตายที่จะเป็นออรักซึ่งเป็นคนธรรมดา แต่ตอนนี้คนเฮงซวยอย่างแกมันกลับทำให้เขาต้องกลับไปเป็นลูกพี่ราชันอีกครั้งหลังจากจัดการเสร็จพี่แกก็เปลี่ยนชุดกลับออกมานอกงาน ในตอนนั้นเจนนิเฟอร์ก็ได้เข้ามาทัก แล้วบอกกับราชันว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์ฟอร์ดเคสของเราเนี่ยสามารถจัดแสดงสมบัติของคุณได้นะ และมันจะเป็นเกียรติมาก เจนนิเฟอร์ได้บอกต่อว่าพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีที่ว่างสำหรับงานคุณหลังจากที่เลสซันออกไปแล้ว มันเป็นโคอีนัวแห่งแอฟริกาที่มีมูลค่ามหาศาลมาก ซึ่งเป็นความภูมิใจของแอฟริกา โดยงานชิ้นดังกล่าวนั้นก็กำลังจะมาถึงอินเดีย ด้านราชันที่ได้ฟังก็เหมือนว่าเขาจะมีแผนการบางอย่างเช่นกันครับ ก่อนจะบอกกับคนของมันว่าดูเหมือนว่ามันจะต้องโทรไปหาใครคนหนึ่งซะแล้ว ตัดไปอีกด้านหนึ่งชายคนนี้ก็กำลังนั่งดูข่าวรายงาน เกี่ยวกับสร้อยคอมรกตเบลลาโจที่มีเส้นเดียวในโลก ถูกขโมยไประหว่างการขนส่งบนทางหลวง แม้จะมีการคุมกันเยอะ แต่โจรก็ยังสามารถเข้ามาปล้นไปได้ นักข่าวรายงานว่าการปล้นในครั้งนี้มันมีลักษณะไม่เหมือนใคร ลักษณะการปล้นมันคล้ายกับเหตุที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยฝีมือของนิวแมคคอรีและพรรคพวกครับด้านตำรวจไม่นิ่งนอนใจและยังคงตามหาตัวคนร้าย โดยชายคนที่ดูข่าวอยู่นั้นพี่แกก็มีชื่อว่าลีฮันลอยเป็นคนปล้นในครั้งนี้ และตอนนี้สร้อยคอที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่บนคอของผู้หญิงเขาแล้ว ซึ่งเธอก็ดีใจที่ได้สร้อยเส้นนี้พร้อมถามกลับไปว่าไม่อยากรู้ชื่อเธอหน่อยหรอ พี่แกตอบกลับว่าปล่อยให้เป็นปริศนาอย่างนั้นดีกว่าครับหลังจากที่ตัวของลีฮันออกไปแล้ว ปรากฏว่าสร้อยบนคอเธอเนี่ยมันก็ได้หายไปด้วย เรียกได้ว่าลีฮานโคตรฉลาดได้ทั้งสร้อยและได้ทั้งแอมเธอครับหลังจากที่ออกมาจากโรงแรมเรียบร้อยจะเห็นได้ว่าอาบังสองคนได้สะกดรอยตามลีฮันมาด้วยส่วนด้านลีฮันก็ได้เข้าไปเล่นหมากรุกกับชายแก่คนหนึ่งโดยระหว่างการเล่นพี่แกก็ส่งถุงใส่สร้อยไปยังใต้โต๊ะซึ่งมันก็มีอีกคนหนึ่งได้เข้ามารับแต่พอลีฮานเห็นชายใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลมาตามหาเขาพี่แกก็รีบลุกออกไปจากโต๊ะเมื่อมันเข้ามาเช็คที่โต๊ะปรากฏว่าลีฮันไม่ได้อยู่แล้วจากนั้นอาบังสองคนกับพี่เสื้อคลุมสีน้ำตาลก็เลยตามตัวของลีฮันไปครับส่วนลีฮันเองที่รู้ตัวแล้วก็สับตีนแตกหนีสุดชีวิตไม่นานนักชายเสื้อคลุมน้ำตาลและลีฮันก็ได้มาเจอกันและเราก็ได้รู้ว่าชายเสื้อคลุมน้ำตาลเนี่ยมีชื่อว่าอาวีซึ่งเป็นน้องชายของลีฮันครับลีฮันพยายามถามความจริงไปว่ามาทำอะไรที่บูดาเปสต์อาวีจึงเล่าเรื่องพ่อให้ฟังว่ามีคนเอาเงินมาบริจาคที่โรงพยาบาลให้กับพ่อเขาเป็นเงินมากกว่าร้อยล้านซึ่งหนังก็ย้อนให้เห็นว่าคนที่มาบริจาคเนี่ยก็คือราชาในตอนต้นเรื่องครับระหว่างนั้นคนของราชาก็ได้เชิญอาวีมาคุยส่วนตัวมันได้บอกว่าเงินที่โอนไปให้เป็นเงินจากธุรกิจมืดมันได้ขู่กับอาวีไปว่าถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนก็จะรู้ว่าหมอที่ซื่อคนนี้ที่ไล่ลูกตัวเองออกจากบ้านไปในความเป็นจริงแล้วกลับเป็นโจรซะเองครับอาวีตอบกลับว่าพ่อเขารับเรื่องนี้ไม่ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่นานนักราชามันก็ได้เข้ามากอดคอเขามันได้บอกกับอาวีว่าถ้าอยากให้พ่อของนายได้เป็นหมอช่วยเหลือคนต่อไปก็ให้ไปบอกกับลีฮานพี่ชายของแกซะว่าราชันออลักอยากเจอตัวและต่อไปผมก็จะเรียกลีฮานว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับพระเอกที่ได้ฟังน้องชายเล่าจบพี่แกก็รู้สึกหนักใจไม่น้อยอาวีพยายามพูดขอให้พระเอกช่วยพระเอกบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยมีครอบครัวในตอนนี้เขาย้ายมาอยู่นี่สามปีแล้วและก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาแล้วซึ่งการที่อาวีมาหาพระเอกในครั้งนี้พระเอกก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ครับในตอนนี้พระเอกก็กำลังนั่งคิดในคำพูดที่พ่อเคยบอกไว้ว่าลูกของเขาไม่มีทางเป็นโจรและได้ไล่พระเอกออกจากบ้านไปพร้อมกับนึกถึงคำพูดของอาวีที่บอกกับเขาว่าพ่อผู้ชมพระเอกไม่หยุดและไม่เคยพูดชมเขาเลยแม้แต่น้อยและการที่ตัวของพระเอกไปเป็นโจรมันก็ทำให้พ่อเนี่ยใจสลายครับตัดไปที่มุมไบตอนนี้พระเอกก็ติดต่อไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเล่นเกมอยู่เธอถามกลับว่าแผนการเป็นยังไงดูเหมือนว่าพระเอกจะมีแผนการอะไรบางอย่างซะแล้วตัดไปที่อาบังสองคนที่อยู่บนรถก็กำลังตามซุ่มดูพระเอกแต่ทว่าในตอนนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาในรถพระเอกได้บอกกับทั้งสองคนว่าตามเขามาสองปีแล้วแต่ว่าครั้งนี้ไม่ต้องตามเพราะว่าตัวเขาต้องการมอบตัวและได้บอกให้มันโทรกลับไปหาวิกรรมที่เป็นหัวหน้าซะจากนั้นหนังก็ได้ตัดไปที่วิกรรมและทีมตอนนี้ก็ได้บุกไปที่บัตรลิวาร่าซึ่งเป็นเครืออุตสาหกรรมวิกรรมได้บุกเข้าไปจับผู้มันที่กำลังทำการทดลองบางอย่างอยู่ครับในตอนนั้นหัวหน้าของมันก็หยิบปืนคิดจะต่อสู้แต่วิกรรมที่ไวกว่าก็ได้ปัดปืนทิ้งและได้ใช้ปืนจ่อแม่งไว้ด้านเพื่อนร่วมทีมก็บอกให้เก็บแม่งซะพอทุกครั้งที่มันโดนจับไม่นานมันก็ถูกปล่อยตัววิกรรมทำการลั่นไกแต่โชคดีที่ปืนมันไม่มีกระสุนครับไม่นานนักจัดดาก็ติดต่อเข้ามาว่าตอนนี้พระเอกได้เข้ามามอบตัวซึ่งวิกรรมก็มองว่าเรื่องนี้มันง่ายไปและอะไรที่มาง่ายมันก็ไปง่ายเช่นกันวิกรรมได้บอกให้จัดดาพาพระเอกไปที่สนามบินและตัวเขาจะรีบไป เมื่อวิกรรมมาถึงสนามบินปรากฏว่าพระเอกได้หายตัวไปแล้วจัดด้าพยายามบอกว่าพวกเขาเฝ้าซ้ายขวาประกบพระเอกแล้วเมื่อวิกรรมเช็คก็เจอว่าทั้งสองคนเนี่ยโดนพระเอกเอาแผ่นไตอาโซแลมแปะไว้ซึ่งมันก็เป็นยากล่อมประสาทก่อนที่หนังจะย้อนให้เห็นว่าระหว่างเดินพระเอกได้จับแขนของทั้งสองคนด้วยแถมเครื่องติดตามที่ใส่ขาของพระเอกในตอนนี้มันก็ได้อยู่ที่ขาของจัดด้าเรียบร้อยวิกรรมจึงติดต่อด่านตรวจคนเข้าเมืองพร้อมบอกว่าเขามาจากหน่วยเฉพาะกิจเพื่อเช็คว่าจัดด้าได้กลับไปที่อินเดียไหมเนื่องจากพระเอกได้ใช้พาสปอร์ตของจัดด้าในการเดินทางกลับเข้าประเทศพระเอกทำการปลอมตัวให้เหมือนจัดด้าในตอนถ่ายรูปทำพาสปอร์ตครับซึ่งพี่แกก็สามารถผ่านด่านตรวจเข้าไปได้อย่างง่ายดายจากนั้นพระเอกก็เดินทางไปหาราชาออลักซึ่งเป็นคนที่ต้องการเจอตัวเขาพระเอกบอกกับมันว่าคุณได้ไปวางกับดักพ่อเขาดังนั้นคุณต้องการอะไรกันแน่ราชาตอบกลับว่าเขาต้องการพวกเล็กๆโดยสิ่งของที่ว่าเนี่ยมันก็คือ Red Sun เป็นเพชรที่ล้ำค่าที่สุดในแอฟริกาขนาดสามร้อยสิบแปดกะรัตและมีมูลค่าสูงกว่า ห้าพัน ล้านและสัปดาห์หน้าเพชรเม็ดนี้จะมาแสดงที่หอศิลป์ฟอร์ดเคสในมุมไบซึ่งพวกเราจะบุกเข้าไปปล้นเพชรเม็ดที่ว่านั้นพระเอกตอบกลับว่าหอศิลป์ฟอร์ดเคสมีระบบรักษาความปลอดภัยที่โคตรจะหนาแน่นแต่ราชาตอบกลับว่าถ้าเป็นพระเอกทำได้แน่นอนราชารู้ว่าพระเอกเคยเข้าไปปล้นที่นั่นแล้วพระเอกถามต่อว่าหลังจากที่ได้ Red Sun มาแล้วจะนำไปขายให้ใครคนที่สามารถซื้อราคาสูงได้ในอินเดียก็มีแค่บัลลิวาลาเท่านั้นด้านลูกน้องของราชาจึงส่งข้อมูลให้กับพระเอกเช็คว่าตอนนี้บัลลิวาลาโดนจับแล้วพระเอกจึงบอกไปว่าอย่างนั้นก็เหลือแค่ตัวเลือกเดียวนั้นก็คือมูซาแต่ราชาทำกับมูซาเอาไว้เยอะงานนี้จึงไม่ง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์พระเอกยื่นข้อเสนอกับแม่งกลับไปว่าของที่ปล้นได้ต้องแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ เขาต้องได้ สองพันห้าร้อย ล้านส่วนข้อสองแกต้องเว้นระยะห่างจากพ่อเขาระหว่างการพูดคุยมันก็เรียกหมาของมันเข้ามามันได้บอกว่าหมาตัวนี้เจอพระเอกครั้งแรกก็กินขนมจากมือของพระเอกเลยมันจึงเก็บหมาตัวนี้ลงไปซะซึ่งมันก็เป็นการเตือนพระเอกในในมันได้บอกกับพระเอกไปว่าพระเอกต้องอยู่กับมันที่นี่จนกว่างานจะแล้วเสร็จครับส่วนวิกรรมก็ได้เข้าไปเช็คห้องของพระเอกบางอ้วนก็แปลกใจว่าพระเอกจะกลับไปที่อินเดียทำไมเพราะว่าอยู่นี่ตัวเขาก็ปลอดภัยดีแล้ววิกรรมจึงบอกว่าการจะกลับไปมันมีอยู่แค่สองเรื่องไม่เรื่องครอบครัวก็เรื่องความรักพระเอกโทรกลับไปยังโทรศัพท์ที่ห้องเขาเพื่อเยาะเย้ยวิกรรมซึ่งวิกรรมก็ต้องการจับตัวพระเอกเข้ามาติดคุกให้ได้ครับหลังจากวางสายเสร็จพระเอกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งโดนราชาซ้อมทั้งสองคนได้มองหน้ากันแต่สุดท้ายเธอก็เลือกจะปิดม่านบังไว้เช้าวันต่อมาพระเอกตื่นมาจิบกาแฟและเห็นผู้หญิงคนเมื่อคืนกำลังวาดรูปอยู่พระเอกถามว่าเธอชื่ออะไรพระเอกบอกว่าเราอาจจะเคยเจอกันเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่แกลเลอรี่เบลเวเดียเธอได้นำภาพไปจัดแสดงที่นั่นเธอตอบกลับว่าพระเอกคงจำคนผิดแล้วระหว่างการพูดคุยไม่นานนักราชาก็ติดต่อเข้ามาพระเอกจึงได้ออกไปเจอเขา จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่หอศิลป์ฟอร์ดเคสมุมไบเจ็ดวันก่อนการปล้นในตอนเข้าไปพระเอกพยายามเช็คว่ามีกล้องกี่ตัวปรากฏว่าราชาได้รอพระเอกอยู่แล้วมันบอกกับพระเอกว่ามียามรักษาความปลอดภัยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนพระเอกบอกกลับว่านั้นแค่ตอนกลางวันเท่านั้นตอนกลางคืนจะมียามแค่สี่คนแต่จะมีระบบรักษาความปลอดภัยรุ่นล่าสุดมาใช้ซึ่งมันก็คือเลเซอร์ถ้าโดนลำแสงเข้าแล้วยามทั้งสี่คนจะเข้ามาจัดการกับพวกเขาพระเอกได้บอกต่อว่าการจะขโมย Red Sun และกลับออกไปได้นั้นเราต้อง reset mainframe ของพิพิธภัณฑ์ให้เรียบร้อยโดยระบบนี้ถูกออกแบบในซิลิคอนวัลเลย์แคลิฟอร์เนียถ้า reset เวลาเริ่มต้นจะเป็นเวลาของอเมริกา สว่างที่นู่นแต่กลางคืนที่นี่ครับถ้า reset ได้เลเซอร์จะถูกปิดไปด้วยและพวกเขาจะมีเวลาแค่หกนาทีสำหรับการปล้นในครั้งนี้ส่วน password คนเดียวที่รู้ก็คือเจนนิเฟอร์ซึ่งเป็นคนที่ราชาเชิญไปในตอนต้นเรื่องครับตัดไปที่คลินิกของนายแพทย์จายันลอยซึ่งก็เป็นพ่อของพระเอกในตอนนี้วิกรรมได้มาหาเขาวิกรรมถามถึงพระเอกแต่จายันก็บอกว่าตัวเขามีลูกแค่คนเดียววิกรรมจึงเข้าเรื่องและบอกว่าพระเอกเดินทางมาจากบูดาเปสต์มาที่อินเดียโดยใช้พาสปอร์ตทูตปลอมจายันตอบกลับว่าตัวเขาไม่ติดต่อกับลูกมาสามปีแล้วและพวกเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้หรอกนะวิกรรมจึงบอกว่าถ้าพระเอกติดต่อมาช่วยส่งข่าวบอกเขาหน่อยนะ ตัดกลับมาด้านพระเอกระหว่างว่ายน้ำพี่แกนึกถึงคำพูดพ่อตัวเองว่าเขาไม่มีลูกเป็นโจรในตอนมีปากเสียงกันพระเอกก็บอกว่าการรักษาคนแค่สิบรูปีเนี่ยมันไม่สามารถช่วยแม่กลับมาได้หรอกนะศีลธรรมมันใช้ไม่ได้แต่เงินใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งการมีปากเสียงกันในครั้งนั้นพ่อก็ได้ไล่ตัวของพระเอกออกจากบ้านไปหลังจากว่ายน้ำเสร็จพระเอกก็มาดื่มแต่ทว่าในตอนนั้นผู้หญิงของราชาก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอคือผู้หญิงคนนั้นที่พระเอกเจอครับเธอถามกับพระเอกว่าหลังจากปล้นเลสันได้แล้วคิดว่าราชาจะปล่อยคุณกับพ่อไปไหมพระเอกเองก็รู้ว่าราชาไม่ใช่คนธรรมดาในความคิดของพระเอกพี่แกต้องเตรียมรับมือกับมันอยู่แล้วจากนั้นราชากับพระเอกก็ล่องเรือไปคุยเรื่องแผนการปล้นกันราชาส่งแว่นที่มีกล้องติดอยู่ให้กับพระเอกไปมันบอกกับพระเอกว่าถ้าพระเอกเห็นอะไรมันต้องเห็นด้วยจากนั้นพระเอกก็ได้บอกแผนการไปว่าอีกสองชั่วโมงตรงเขากับจังกี้จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ครับกล้องสองตัวด้านหน้าเวลาหมุนพร้อมกันจะมีจุดบอดเป็นเวลาสี่วิพระเอกจะใช้โอกาสนั้นในการเข้าไปทำการขโมยบัตรของยามและหลังจากที่ได้บัตรมาแล้วเขาจะเข้าไปยังห้องของเจนนิเฟอร์ส่วนจังกี้ก็ปลอมตัวเป็นยามเข้าไปจัดการกับยามคนหนึ่งที่อยู่ข้างในพอมันกดปากกาตัวของมันก็สลบเมื่อจัดการได้แล้วมันก็ทำการสับไฟทั้งหมดลงส่วนพระเอกที่เช็ดคีย์บอร์ดของเจนนิเฟอร์เสร็จก็ได้กลับเข้าไปซ่อนตัวเมื่อมันกลับมาเปิดเครื่องปั่นไฟอีกครั้งเจนนิเฟอร์จำเป็นต้องเข้ามาใส่รหัสเพื่อปิดระบบการแจ้งเตือนหลังจากเจนนิเฟอร์ใส่รหัสเสร็จและออกไปแล้วพระเอกก็ได้ใช้ไฟฉายเข้าไปเช็คแค่นั้นตัวเขาก็จะรู้รหัสผ่านของเจนนิเฟอร์แล้วแต่พระเอกก็เกือบโดนจับได้แต่โชคดีที่ราชาได้เข้ามาช่วยไว้พระเอกได้รหัสมาแต่มันก็สลับตำแหน่งกันมีการสลับตำแหน่งมากกว่าหนึ่งล้านครั้งพระเอกเหลือเวลาแค่สามวันในการแก้ไขรหัสผ่านนี้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่อิสตันบูลประเทศตุรกี มูซาซึ่งเป็นคนที่จะสามารถซื้อเลสันได้ในตอนนี้ตัวของมันก็กำลังดูการแข่งขันและเดิมพันเกมล่ามนุษย์สักพักราชาก็ติดต่อเข้ามาหามูซา มูซาได้บอกมันว่าครั้งที่แล้วเขายังไม่ได้คิดบัญชีกับแกเลย มูซายังคงค้างคาใจกับราชาอยู่ครับราชาจึงถามกลับไปว่าพี่รู้จักเลสันไหม มันมีมูลค่า ห้าพัน ล้าน ตัวของพี่แค่รับซื้อไว้ สะสางกันพี่จะได้หายคาใจ ด้านมูซาที่ได้ฟังก็เหมือนจะรับข้อเสนอของราชาครับ พร้อมเตือนมันกลับไปว่าอย่าคิดหักหลังเขา ไม่เช่นนั้นชีวิตแกจบเห่ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากราชาออกจากบ้านไปแล้ว พระเอกก็ชวนผู้หญิงของราชาออกมาหาอะไรกินกัน เมื่อกินไปได้สักพักเธอก็กังวล พร้อมบอกกับพระเอกว่าเราควรกลับดีไหม เพราะว่าราชาอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทว่าในตอนนั้นพ่อของพระเอกก็เดินผ่านมาในสวนสาธารณะ พระเอกจึงบอกกับเธอไปว่านั่นแหละพ่อเขา ระหว่างพูดคุยเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าตอนเด็กเธอก็เสียแม่ไปตอนนี้ตัวเธออยากเจอท่านสักครั้งพร้อมบอกกับพระเอกว่าระยะห่างเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดน้อยลงเลยสักนิดพระเอกที่ได้ฟังก็ได้บอกกับเธอไปว่าเขาเนี่ยจะขโมยทั้งเลสันและตัวของคุณโดยที่แม้แต่ราชาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับซึ่งทั้งสองคนก็ได้เข้าไปจูบกันในแต่ละวันตอนนี้พระเอกได้อยู่กับเธอบางวันก็เห็นว่าตัวเธอโดนทำร้ายพระเอกได้วางแผนการปล้นกับราชาพร้อมกับนำแบบแปลนมาให้ดูส่วนด้านวิกรรมเองก็วางแผนกับทีมเพื่อจับกุมพระเอกเช่นกันจากนั้นพระเอกก็เดินทางไปที่โรงแรมลีกันครับเพื่อไปเจอกับแฮกเกอร์คนหนึ่งแต่ที่นั่นก็มีสายของวิกรรมอยู่ด้วยมันจึงแจ้งวิกรรมพร้อมบอกสถานที่ไปว่าตอนนี้เจอตัวพระเอกแล้วพระเอกต้องการให้ตัวเธอทำการถอดรหัสผ่านให้กับเขาส่วนด้านวิกรรมกับทีมเมื่อบุกมาถึงแล้วปรากฏว่าพระเอกและแฮกเกอร์ที่รู้ตัวก็ได้ชิงออกไปก่อนหน้าแล้วระหว่างการตรวจค้นวีกรรมก็ไปเจอกับเศษกระดาษซึ่งเป็นลายมือของพระเอกซึ่งมันก็เป็นรหัสบางอย่างครับวีกรรมก็คิดว่าตัวของพระเอกเนี่ยอาจจะมาปล้นเลซันจากนั้นวีกรรมก็ไปหาเจนนิเฟอร์และได้บอกกับเจนนิเฟอร์ว่าเจนนิเฟอร์เคยใช้รหัสผ่านเทียดอกแปดสิบเอ็ดไหมแน่นอนว่าเจนนิเฟอร์ใช้อยู่ครับวีกรรมจึงบอกว่าคนที่มีรหัสนี้จะเข้ามาขโมยเลซัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านเจนนิเฟอร์เลยบอกว่าจะเปลี่ยนรหัสแต่วีกรรมก็บอกว่าอย่าเปลี่ยนเนื่องจากว่าเขาต้องการล่อให้ตัวของพระเอกมาติดกับในครั้งนี้เมื่อถึงวันปล้นพระเอกบอกกับราชาว่าเขาต้องการไปแค่คนเดียวและให้ซาลีมนำรถตู้ไปส่งเขาในตอนแรกพวกของราชาก็คิดว่าพระเอกจะเข้าประตูด้านหน้าคนเดียวได้ยังไงพระเอกบอกว่ามันมีอุโมงค์ลับตั้งแต่สมัยก่อนที่เราจะเป็นเอกราชจากอังกฤษบริเวณด้านล่างไม่ใช่ท่อระบายน้ำแต่เป็นทางเข้าฟอร์เทสโดยตรงพระเอกเปิดฝาท่อขึ้นมาจากนั้นพี่แกก็ลงไปพร้อมกับสายแว่นที่มีกล้องจิ๋วติดอยู่ของราชาไปด้วยส่วนราชาก็นั่งดูพระเอกปฏิบัติการที่บ้านของมันหลังจากเข้าไปได้พระเอกพยายามแฮกระบบของเจนนิเฟอร์หลังจากพระเอกได้รับการช่วยเหลือจากแฮกเกอร์คนนั้นพี่แกก็สามารถใส่รหัสได้อย่างแม่นยำเมื่อระบบรีเซ็ตพระเอกมีเวลาหกนาทีในการลงมือในครั้งนี้ส่วนด้านวิกรรมพร้อมกับทีมและเจนนิเฟอร์ตอนนี้ก็จับตาดูพระเอกผ่านกล้องวงจรปิดเช่นกันวีกรรมได้บอกให้ยามปล่อยตัวพระเอกเข้าไปวีกรรมได้บอกให้ทีม standby เตรียมจัดการกับพระเอกได้เลยด้านพระเอกในตอนที่ไปถึงหน้าห้องแล้วพี่แกมองกล้องแล้วรู้ว่าวันนี้มันผิดปกติพี่แกเห็นว่ากล้องหมุนเร็วขึ้นเพราะว่าเจนนิเฟอร์ก็รู้ว่ากล้องมีจุดบอดเป็นเวลาสี่วิวีกรรมที่ต้องการจับตัวพระเอกในวันนี้ก็ได้เปิดสัญญาณแจ้งเตือนว่ามีคนบุกรุกส่วนพระเอกก็บอกกับราชากลับไปว่ามันรู้ว่าวันนี้เขาจะมานั่นเลยแปลว่าวันนี้ไม่สามารถปล้นเลสซันได้ครับจากนั้นพระเอกก็รีบหนีออกไปเจ้าหน้าที่แต่ละคนไล่ตามพระเอกโดยมีวิกรรมที่ดูผ่านกล้องวงจรปิดคอยบอกตำแหน่งของพระเอกให้กับพวกเขาไม่นานนักแฮกเกอร์สาวทีมของพระเอกก็สามารถทำการแฮกกล้องวงจรปิดของพิพิธภัณฑ์ได้นั่นจึงทำให้งานนี้วิกรรมตามล่าตัวพระเอกได้ยากขึ้นไปอีกครับวิกรรมได้เข้าไปดักหน้าพระเอกไว้พระเอกที่ขึ้นมาแล้วก็เจอว่าตอนนี้วิกรรมได้เอาปืนจ่อเขาไว้เรียบร้อยพระเอกยกมือหันหลังเพื่อจะมอบตัวแต่ในความเป็นจริงพระเอกไม่ได้คิดเช่นนั้นพี่แกฟาดกระเป๋าไปใส่มันและได้เข้าไปต่อสู้กับมันงานนี้แต่ละคนซัดใส่กันไปมาไม่ยั้งฝีมือการต่อสู้ทั้งสองคนต่างก็ดีไม่น้อยต่างรู้ทันกันครับด้านราชาและทีมของมันที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยต่างก็ลุ้นกับการต่อสู้ของพระเอกไปด้วยถ้าพระเอกพลาดตัวเขาติดคุกและจบเห่ร้อยเปอร์เซ็นต์ระหว่างการต่อสู้พระเอกที่ได้โอกาสก็ได้ซัดใส่วิกรรมจนล้มสุดท้ายพระเอกโหนสลิงจนสามารถหนีวิกรรมลงไปได้ แต่ก็ชนเข้ากับบริเวณด้านข้างของรถเมล์เต็มๆซึ่งมันก็ทำให้แว่นหลุดและพังไปครับงานนี้ราชาจึงไม่สามารถตามดูพระเอกได้แล้วหลังจากตั้งสติได้ในตอนนั้นแม่สาวแฮกเกอร์ก็ได้ขับรถเข้ามารับดูเหมือนว่าแผนการในครั้งนี้ตัวของพระเอกจะคิดเอาไว้เรียบร้อย เช้าวันต่อมาเจนนิเฟอร์ก็โทรไปต่อว่าวิกรรมที่ใช้เลซันเป็นเหยื่อล่อในการจับตัวของพระเอกเจนนิเฟอร์ได้บอกว่าต่อไปเธอจะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเองครับในขณะเดียวกันนั้นเจ้าของเลซันก็ได้เข้ามาขอเลซันคืนกลับไปตัดกลับมาด้านราชากับพระเอกพี่แกโดนลูกน้องของราชาซ้อมเนื่องจากพระเอกทำงานพลาดโดยระหว่างที่พระเอกโดนซ้อมบักมูซามันก็ติดต่อเข้ามาหาราชาแต่ราชาก็ยังไม่ได้รับหลังจากซ้อมพระเอกจนหนำใจแล้วพระเอกก็ขอบุหรี่สูบแล้วบอกไปว่าตอนนี้เขามีแผนการใหม่เรียบร้อยในตอนแรกที่ตัวเขาเอาด้วยเพราะมันเกี่ยวกับพ่อเขาและตอนนี้เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนายกับมูซามีพันธะต่อกันซึ่งมูซาอาจติดต่อหาคนซื้อได้แล้วเลยติดต่อมาหาตัวของนายนั่นเลยแปลว่าถ้าเกิดตัวของนายไม่มีของให้กับมันตัวของนายเองก็คงมีชะตากรรมไม่ต่างจากเขาทางออกเดียวที่จะสามารถทำได้นั่นก็คือการไปปล้นเลซันมาให้ได้ครับและตัวเขาก็เป็นคนเดียวที่สามารถนำเลซันมาให้แกได้พระเอกได้บอกต่อว่าเจ้าของจะนำเลซันกลับไปยังพิพิธภัณฑ์บริติชภายใต้การคุ้มกันของ เอ็ม ไอ ไฟว์ แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งที่จะไม่มี เอ็ม ไอ ไฟว์ ไม่มีหน่วยงานความมั่นคงของอินเดียซึ่งมันก็คือกลางอากาศที่มีความสูง สามหมื่น ฟุตแต่การไปในครั้งนี้เจ้าชายจะไปกับประชาชนครับเพราะว่าตัวของพระเอกได้เข้าไปทำให้รถเครื่องบินของเจ้าชายเนี่ยขัดข้องและต้องรอไปอีกหนึ่งอาทิตย์เจ้าชายจึงบินกับสกายไฟเที่ยวบิน เอส เอฟ สามหนึ่งหนึ่ง ด้านราชาเองมันก็รู้ว่าตัวของพระเอกเหลี่ยมเยอะมันจึงเอาพ่อของพระเอกมาต่อรองกับเขาถ้าครั้งนี้พระเอกพลาดพ่อของพระเอกก็ต้องเจอกับจุดจบเช่นกันหลังจากพระเอกเล่าแผนการคร่าวๆเรียบร้อยพวกเขาก็ได้กลับไปดื่มกันพระเอกได้บอกกับราชาต่อว่าเขาต้องใช้พาสปอร์ตใหม่ใช้นามแฝงใหม่และต้องไม่มีประวัติแม้แต่น้อยและงานนี้ต้องหาผู้หญิงหนึ่งคนขึ้นเครื่องไปด้วยซึ่งคนที่พระเอกต้องการให้ไปก็คือฟาราซึ่งเป็นผู้หญิงของราชาครับซึ่งในงานนี้ความคิดเขาต้องใช้คนในแน่นอนว่าราชามันก็เห็นด้วยกับพระเอกครับพระเอกบอกว่ามานิชคือหนึ่งในเป้าหมายเขาราชาจึงบอกให้ซาลีมไปจัดการให้เรียบร้อยส่วนงานที่สองราชาต้องโทรไปคุยกับมูซาเกี่ยวกับเรื่องเพชรราชาได้บอกว่าเรื่องเพชรมีปัญหานิดหน่อยมูซาจึงบอกให้มันบินมาที่อิสตันบูลจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่บ้านของรองผอสำนักงานข้าหลวงใหญ่ที่มีชื่อว่าไซมอนจาวิสพระเอกได้นำกระเป๋าเข้าไปเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยพระเอกกับแฮกเกอร์สาวก็ได้ขับรถกลับไปส่วนราชาก็มาที่อิสตันบูลเพื่อมาเจอกับมูซาในตอนคุยกันมันก็บอกว่าจะแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ราชาบอกว่าหลังจากจบงานแล้วมันจะเก็บพระเอกซะส่วนพระเอกก็ไปที่บ้านพ่อเขาและได้บอกกับพ่อไปว่าเขาเองก็มีรูปนี้เช่นกันแต่การคุยกันในครั้งนี้มันก็จบไม่ดีนักพระเอกยอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายกับพ่อเขาแต่พ่อของพระเอกก็บอกว่าการมีพระเอกเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแน่นอนว่าคำพูดนี้พระเอกก็เสียใจไม่น้อยตัดกลับไปด้านวิกรรมในขณะที่ดูหนังสืออัญมณีเกี่ยวกับเลซันอยู่นั้นอาบังสองคนก็คุยกันว่าจะไม่ต้องปวดหัวเรื่องเลซันแล้วเนื่องจากว่าเจ้าชายได้ยินเรื่องการปล้นจึงจะนำเลซันกลับไปที่ลอนดอนวิกรรมที่รู้ว่าเจ้าชายจะใช้เครื่องบินพาณิชย์พวกเขาก็รีบไปที่สนามบิน ระหว่างขับรถวิกรรมก็บอกว่าพระเอกตั้งใจซ่อนแผนปล้นมันรู้ว่าตัวมันไม่สามารถเข้าถึงเลสันได้จากหอศิลป์มันจึงทำให้เครื่องบินส่วนตัวของเจ้าชายเสียเป็นการบังคับในๆให้เจ้าชายไปใช้เครื่องบินพาณิชย์และหนังก็ย้อนให้เราดูว่าที่โรงแรมลีกันเนี่ยมันไม่ได้มีสายของวิกรรมอยู่เลยแม้แต่คนเดียวแต่เป็นตัวของพระเอกเองที่โทรไปแจ้งเรื่องนี้ ตัดกลับมาที่พระเอกราชาและฟาราตอนนี้ทั้งหมดก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยส่วนด้านเจ้าชายก็เดินทางมาถึงสนามบินแล้วเช่นกันชายคนหนึ่งได้เข้ามารายงานว่าเลซันจะถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยอย่างดีและเมื่อถึงลอนดอนแล้ว เอ็ม ไอ ไฟว์ จะมารับด้านวิกรรมที่มาถึงปรากฏว่าเครื่องบินได้ออกไปแล้ววิกรรมได้บอกว่าให้ลูกเรือเข้าไปเช็คว่าบนเครื่องบินเนี่ยมีพระเอกไหมราชาเมื่อเห็นว่าลูกเรือมาตามหาพระเอกก็รีบไปแจ้งกับพระเอกพระเอกจึงขโมยบัตรของลูกเรือและได้เข้าไปหลบในห้องสัมภาระไม่นานนักวิกรรมก็ได้รับรายงานว่าไม่เจอตัวพระเอกบนเครื่องเลยแม้แต่น้อยหลังจากทุกคนเริ่มหลับลูกเรือแต่ละคนก็เริ่มพักในตอนนั้นฟาราได้ปลอมตัวเป็นลูกเรือนำผ้าเย็นไปเสิร์ฟให้กับเจ้าชายซึ่งมันก็มีส่วนผสมของดอกไม้ที่ทำให้หลับครับเมื่อทุกคนหลับฟาราก็ได้ใช้บางอย่างจิ้มไปใส่เจ้าชายคนนั้นด้านเจ้าชายที่ตื่นแล้วก็ลองเรียกหาคนที่ดูแลแต่ก็ไม่มีใครตื่นเลยแม้แต่คนเดียวจึงบอกให้ลูกเรือไปตามหมอมาให้เขาและก็แน่นอนครับว่าหมอคนนั้นคือพระเอกของเราที่ได้ปลอมตัวเปลี่ยนประวัติมาโคตรเนียนพระเอกทำเป็นเข้าไปตรวจเช็คร่างกายของเจ้าชายเลยบอกกับลูกเรือว่าต้องการคุยกับกัปตันตอนนี้โปเชะเพราะว่ากัปตันคนนั้นก็คือมานิชพระเอกบอกว่าเจ้าชายเป็นไส้ติ่งอักเสบถ้าไม่ได้รับการรักษาโดยด่วนอาจจะเสียชีวิตกัปตันได้บอกว่าที่ที่ใกล้ที่สุดก็คืออิสตันบูลพระเอกจึงบอกให้บินกลับไปและให้ไปที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัสที่นั่นมีหมอผ่าตัดชื่อดังชื่อว่าอิบราฮิมลัมซี่เขารู้จักเป็นการส่วนตัวไม่นานนักลูกน้องก็แจ้งไปยังวิกรรมว่าตอนนี้เครื่องบินของเจ้าชายได้บินกลับไปที่อิสตันบูลด้านวิกรรมก็กำชับว่าห้ามใครลงจากเครื่องบินส่วนด้านพระเอกก็ได้บอกว่าเขาต้องการคุยกับกัปตันอีกครั้งเมื่อกัปตันออกมาด้านซาลีมก็นำโทรศัพท์มาให้กัปตันดูปรากฏว่าครอบครัวเขาโดนจับไว้เป็นตัวประกันพระเอกได้บอกให้กัปตันนำเครื่องไปจอดในที่ที่เขาต้องการไม่ต้องไปลงที่สนามบินอิสตันบูลแน่นอนว่ากัปตันก็ไม่มีทางเลือกตัดกลับไปที่วิกรรมในตอนนี้เขาก็ standby ที่สนามบินอิสตันบูลเรียบร้อยก่อนจะได้รับรายงานว่าเครื่องบินได้เปลี่ยนทิศทางไปลงที่ใจกลางอิสตันบูลครับโดยสวนสาธารณะใจกลางอิสตันบูลมูซามันก็ได้มา standby เช่นกันในตอนที่กัปตันจะนำเครื่องบินลงจอดลูกน้องของมูซามันก็จัดไฟแสดงเป็นรันเวย์เรียบร้อยพระเอกมีเวลาห้านาทีในการไปเอาเลสซันมาโดยระหว่างการจอดตู้เซฟคนของเจ้าชายหนึ่งคนก็ได้เข้ามาขวางไว้พระเอกกับราชาเลยช่วยกันจัดการกับมันทันทีที่กัปตันนำเครื่องลงจอดพระเอกก็สามารถปลดล็อกตู้เซฟได้เช่นกันหลังจากลงมาจากเครื่องเรียบร้อยพระเอกสังเกตกรวยสีเหลืองและได้ลงไปข้างล่างนั้นด้านวิกรรมและทีมเองเมื่อมาถึงกันแล้วมันก็ไม่เจอทีมของพระเอกแม้แต่คนเดียวส่วนด้านมูซามันก็ติดต่อมาหาราชาเพื่อบอกว่ากำลังนำเลสซันไปให้ผู้ซื้อ ตัดมาที่พระเอกและฟาราพระเอกได้มาบอกลาแต่ไม่ใช่ตัวเขาที่จะไปแต่เป็นการให้ตัวของเธอเนี่ยบอกลาราชาครับพระเอกบอกต่อว่าเขาจะขโมยทั้งคุณและเพชรจากนั้นพระเอกก็นำเอกสารองค์กรการกุศลของพ่อเขาไปให้กับราชาเซ็นมันเซ็นให้กับพระเอกแต่มันไม่ยอมส่งให้และได้บอกให้พระเอกไปนั่งดื่มก่อนสิซึ่งในตอนนั้นลูกน้องหนึ่งคนของราชามันก็ standby ปืนเอาไว้แต่เมื่อมันดื่มได้ไม่นานนักตัวของมันก็สิ้นใจเพราะว่ามันกินเครื่องดื่มที่มีดอกไม้พิษผสมอยู่ด้วย พระเอกได้บอกกับมันว่าตัวเขารู้นิสัยของแกดีหลังจากงานเสร็จมันจะเก็บพวกเขายกครอบครัวพระเอกที่รู้ความหลังของราชาและมูซาอย่างดีเนี่ยเขาเลยต้องการให้เรื่องมันมาจบที่อิสตันบูลโดยแผนของพระเอกก็คือในตอนแรกเขาเคลียร์บัตรลิวลาทิ้งซึ่งก็คือฉากในตอนต้นเรื่องที่วิกรรมได้ไปจับบัตรลิวลาครับหลังจากบัตรลิวลาโดนจับไปแล้วนั่นเลยแปลว่าคนเดียวที่สามารถซื้อเลสันได้ก็คือมูซาพระเอกได้บอกต่อว่าเลสันที่อยู่กับมูซาเนี่ยเป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผนการในครั้งนี้ก็ได้ไซมอนจาวิสมาร่วมด้วยพระเอกได้นำกระเป๋าใส่เพชรปลอมไปสลับไว้เรียบร้อยของจริงจึงอยู่ในกระเป๋าของไซมอนจาวิสและในตอนที่ตัวของพระเอกลงไปในห้องเก็บสัมภาระเขาก็นำเลสันปลอมไปเก็บไว้ในตู้นั้นส่วนด้านคนที่มาซื้อเพชรกับมูซาเมื่อเห็นว่าเป็นของปลอมมันก็ทุบทิ้งนั่นเลยแปลว่างานนี้มูซาต้องมาจัดการกับราชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อฟังจบบักราชามันก็โคตรโกรธและได้เข้าไปซัดพระเอกไม่ยั้งซึ่งการปล้นในครั้งนี้แผนการของพระเอกแม่งโคตรล้ำระหว่างการต่อสู้ทั้งสองคนซัดใส่กันโคตรเดือดไม่มีใครออมมือให้กันพระเอกใช้เศษแก้วแทงไปใส่ขาของมันราชาไม่ยอมและได้ซัดพระเอกกลับไปแต่สุดท้ายมันก็โดนพระเอกจัดการและโดนจับมัดเมื่อจัดการเสร็จพระเอกก็ได้เก็บเอกสารและกลับไปพร้อมกับถอดสายแก๊สเอาไว้ไม่นานนักมูซามันก็ได้บุกเข้ามาหาราชาถึงที่ครับราชาบอกกับมันว่าเราทั้งคู่เนี่ยโดนพระเอกหลอกเต็มๆราชาที่รู้ว่ายังไงตัวของมันก็ต้องโดนเก็บอยู่แล้วมันได้ขอสูบบุหรี่ครั้งสุดท้ายในชีวิตเมื่อสูบจนหนำใจราชาก็โยนก้อนบุหรี่ไปบริเวณท่อแก๊สเพียงเสี้ยววิก็ได้เกิดการระเบิดเนื่องจากว่าราชาเนี่ยรู้อยู่แล้วเขาจึงเอาตัวของมันลงนรกไปด้วย ตัดมาที่ลอนดอนพระเอกก็ได้กลับมาเอาเพชรที่เขาซ่อนไว้ส่วนด้านพ่อของพระเอกก็กำลังฟังข่าวรายงานเกี่ยวกับการเสียชีวิตของราชาโอลักจากนั้นอาวีก็นำเอกสารที่พระเอกได้รับการเซ็นเรียบร้อยมาให้กับพ่อเขาพ่อของพระเอกที่รู้ก็ร้องไห้เพราะว่าตอนนั้นพระเอกไม่ได้บอกอะไรกับเขาเลยแม้แต่น้อยในตอนนี้พ่อของพระเอกเริ่มมองพระเอกในมุมที่ดีขึ้นครับหลังจากการปล้นจบลงพระเอกกับฟาราก็ได้ไปดื่มฉลองแต่ทว่าในตอนนั้นวีกรรมก็ได้ตามดูพระเอกอยู่ด้วยพร้อมกับยิ้มตอบกับพระเอกไปแต่ผ่านไปแค่เสี้ยววิพระเอกกับฟาราก็ได้หายตัวไปแล้วและเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดหนึ่ง คะแนนแม้ว่าคะแนนจะน้อยแต่หนังเรื่องนี้โคตรสนุกและโคตรมันหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยไปด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ